กระดับไปกระดับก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 ระดับไปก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 ระดับเคี้ยวตัวพ่อมึงไงดิเคี้ยวกระดับไปกระดับกระดับไปกระดับกระดับไปกระดับดิเคี้ยวกระดับไปกระดับกระดับกระดับไปกระดับไปกระดับไปกระดับดิเคี้ยวกระดับไปกระดับกระดับไปกระดับกระดับไปกระดับกระดับดิเคี้ยวกระดับไปกระดับกระดับดิเคี้ยวกระดับไปกระดับกระดับกระดับไปกระดับกระดับกระดับดิเคี้ยวกระดับไปกระดับกระดับกระดับไปกระดับกระดับกระดับดิเคี้ยวกระดับไปกระดับกระดับดิเคี้ยวกระดับไปกระดับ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 ดิเคี้ยวกระดับไปกระดับกระดับไปกระดับกระดับไปกระดับกระดับกระดับดิเคี้ยวกระดับไปกระดับ เคี้ยวคนนั่งแหกปากหาแม่มึงไงกูแม่ด่าไอ้เด็กเคี้ยวคนหนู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 น้องๆครับอย่าเป็นเด็กเลี้ยนเหมือนไอ้เคี้ยวตัวหงนะครับเด็กดีเด็กดี
เราไปก็เดี๋ยวไปครับกับเสียบนะครับกับเราไปก็กับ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 
ไอ้เด็กเคี้ยวคนพ่อมึงไงเด็กเคี้ยวคนต่อมาได้ครับเด็กกระดับไปกับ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 มึงแล้วอะไรเนี่ยโอ้ my god ไอ้เคี้ยวคนกระดับไปกับคนกระดับไปกับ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 ไอ้เคี้ยวคนกระดับไปกับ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 ไอ้เคี้ยวคนกระดับไปกับกับกับไอ้เคี้ยวคนกระดับไปกับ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 เคี้ยวคนกระดับกับเฮ้ยกระดับไปกับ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  กระดับไปกระดับไปกับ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 ไอ้เคี้ยวคนกระดับไปกระดับไปกับกับกับไปกับไปกับไปกับกับไปกับไปกับไอ้เคี้ยวคนกระดับไปกับกับไปกับไอ้เคี้ยวกระดับไปกับกับกับไอ้เคี้ยวกระดับไปกับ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 ไอ้เคี้ยวคนกระดับไปกับกับไอ้เคี้ยวคนจะปล่อยแม่นงเหวนใส่หีเพี้ยมไก่เคี้ยวคนก็จะไปกับกระดับไปกระดับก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 ับไอ้เคี้ยวคนพ่อเป็นไงแบบไอ้เคี้ยวคนพ่อเป็นไงโดนกระดี่แทงตายเลยเพื่อนรอกินการสมาร์ทดอพ่อไปก่อนแต่ไม่รับกับกับเด็กกระดับไปกระดับกับเด็กน้อยฟอร์มช่างนะครับไอ้เคี้ยเด็กสิบสี่ฟอร์มช่างไอ้กลัวไอ้กลัว
ไปรับไปกับไปกับกับไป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 กับแต่เบี้ยไปกับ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 ไอ้เคี้ยวคนกระดับไปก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 ับไอ้เคี้ยวไปกับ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 ไอ้เคี้ยวคนกระดับไปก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 ับไอ้เคี้ยวไปกับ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 ไอ้เคี้ยวคนกระดับว่าไอ้เคี้ยวไม่ขี้ข้าแม่แบบว่าพ่อไปกับไอ้เคี้ยวเดินไปกับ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 ไอ้กระเป๋าหัวรถเนี่ยก็ตบหัวกเลยดิเคี้ยวคนกระดับไปกับกระดับไปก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 ับไอ้เคี้ยวไปกับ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 ไอ้เคี้ยวคนมันก็เป็นแค่ผีกระสือได้เด็กขี้ชาวบ้านพ่อไปกับไอ้เคี้ยวคนตับได้นะครับกระดับไปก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 ับกระดับไปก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 ับกระดับไปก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 ับไอ้เคี้ยวคนกระดับไปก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 ับไอ้กระดับไปกับไปกับไปกับไอ้กระดับไปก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 ับไอ้เคี้ยวคนกระดับไปกับไปกับไอ้เคี้ยวคนกระดับไปกับไป กระดับไปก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 ับกระดับไปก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 ับไอ้เคี้ยวคนกระดับไปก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 ับ